สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะออมมี่พามากิน MINI HOT POT นะ เขาก็จะมีเมนูเป็นอย่างนี้นะ แล้วให้เราติ๊กเอานะคะ แล้วก็วันนี้มากินร้าน Special Hot Pot นะคะ ก็ สิบเอ็ดเก้าสิบห้า นะ เขาก็จะมีเป็นอันเนี้ยแผ่นมาให้เป็นเป็นแผ่นร้อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวก็จะมีหม้อมาให้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า มันจะน่ากินขนาดไหนค่ะ แล้วก็อันนี้นะมาใส่ซอสค่ะ ปรุงเองนะคะ มีกระเทียม ผักชี แล้วก็ อะไรอ่ะ ชิลลี่ซอส ได้อาหารมาแล้วนะ อันนี้ออมมี่สั่งหมูนะคะ อันนี้เป็น หมูแล้วก็มีลูกชิ้น มีผักนะคะ มันเป็นเซตของมันมาแล้วนะ แล้วอันนี้เป็นบีฟค่ะ แล้วก็น้ำจิ้มอ่ะปรุงกันเองนะ มันมากับนูโดลนะคะ แล้วมีวุ้นเส้นด้วย อันนี้สั่งเป็นไทยนะคะ ไข่ ไข่ ไข่ซุป อันนี้เป็น coconut เป็นสิงคโปร์นะคะ แล้วเดี๋ยวเรา รอให้ น้ำซุปเดือดนะคะ แล้วก็จะใส่บีฟลงไปนะคะ รอกิน หิวแล้ว ช้ามากเลย รอเดือด ควรจะใส่อันนี้ อันนี้เนื้อแน่เลย อันนี้น่าจะเนื้อ อันนี้น่าจะเนื้อ ออมมี่ไม่กินเนื้อนะคะ ก็เลยตักไปให้ทางนู้น ใส่ เฮ้ยอันนี้อร่อยอ่ะ ไม่รู้เขาเรียกว่าอะไร ที่ไทยน่าจะมีอันเนี้ย อันนี้อร่อยมาก อร่อยมาก อันนี้ก็อร่อย อันนี้อร่อย ใส่ลงไป พยายามใส่เนื้อก่อน ผักลงไป ผักลง อันนี้มันจะสุกแบบค่อนข้างนานอ่ะ ควรจะใส่ไปก่อนนะคะ เราจะเหลือหมูไว้บางส่วนนะคะ ตัวเอง ตัวเองใส่บีฟลงไปยังอะคะ
ยัง
ขอชิมก่อนได้ไหม
เอาหมูมาใส่ในนี้ป่ะ
ไม่ขอชิมก่อน ขอชิมนะ อืม อร่อยดีอร่อยแบบแปลกๆลองชิมอันนี้ ตอนนี้หมูยังไม่สุกเลยอะ
หมูใช่ไหม
ใส่ไปเลย
เอาหมูมากินกันนี้ป่ะ
พี่ใส่อันนี้ด้วย ใส่นิดนึง เป็นเส้น อ้าหล่นร่วง
ถ้าเก็บหกก็ติดเข้าไปในกล้องด้วย
เอียงกล้องนิดนึง เอียงมาทางเขาอีกนิด ใส่เส้น ลวงลวงลวง แตงใส่วุ้นเส้นป่ะคะ เส้นหก มันไม่เข้า อันนี้เราก็รอหมูสุกนะ หมูยังไม่สุก สรุปลูกชิ้นอันนั้นเป็นเนื้อใช่ปะ
ไม่รู้
สีมันเข้มอ่ะ ทำไมตัวเองได้ลูกชิ้นอันเนี้ย ทำไมเขาไม่มีลูกชิ้นปลา
เอาไปดิ
ตัวเองเอามาให้เขาอ้ายายถูกเนื้อดิ
มันถูกไปแล้วอ่ะ แล้วนี่คืออะไร
ลูกชิ้นเหมือนกันกับอันนี้เขาแล่ลูกชิ้นเนื้อให้ตัวเอง
แล้วนี่คืออะไร
อันนั้นอร่อยมากเลย ปกติเขาเอาไปให้ให้โชว์โชว์โชว์ให้ดู อันนี้อร่อยมากนะคะ เห็นไหมชัดไหม อันนี้อร่อยมาก มันเหมือน มันเหมือนลูกชิ้นแล้วแบบเป็นเป็นแหนมแหนมอร่อยอันเนี้ย ให้เหรอ ให้ก็เอา อันนี้อร่อยว้ายหล่น
กิน
คิดว่าได้หรือยัง
ยังไม่เดือดเลยเต็มหม้อแล้ว
หาหมูไม่เจอ แต่หมูมันแบบ มันน่าจะสุกเร็ว
เฮ้ยมีลูกชิ้นหมูด้วย
เพราะว่ามันบาง เฮ้ยสุกแล้วสุกแล้วของเขาสุกแล้ว ของเขาหมูสุกแล้ว อันนี้หมูสุกแล้วนะ นี่สุกแล้วจะเป็นแบบนี้ เรามาจิ้มน้ำจิ้มที่เราปรุงเมื่อกี้นะคะ เฮ้ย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  เห็นไหม ร้อน ชิม อืม อร่อยมาก หมูบางมากอ่ะ
ก็
อร่อยไหม อันนี้คือปรุงตามดิปซอสปะ เอออร่อย ทำไมมันเค็มๆด้วยอ่ะ
เฮ้ย
ทำไมของเขามันไม่เค็มอ่ะ
มีคนเล่นแต่ในโรง
อืม ของเขามันไม่เค็มอ่ะตัวเอง เดี๋ยวลองชิมของเขาดูดิเต็งปรุงแบบนี้ให้เขาอันหนึ่งได้ปะ
ตรงนี้ไปเลย
จิ้มเนื้อหรือยัง อันนี้ก็อร่อย คืออร่อยทั้งคู่
แลกกันได้
ไม่อยากแลกอยากจิ้มสองอัน
โอ้โหไม่ร้อนนะ ไฟเบานะไม่ดูด้วย
เดี๋ยวไปกินก่อนนะคะ อยากไปกินด้วยไหม เต้าหู้ก่อน ไม่ค่อยชอบเต้าหู้อ่ะ เต้าหู้มัน ไม่กินเลยแหละ หมูเขาอยู่ไหนอ่ะ หาหมูก่อน หมูไปไหนแล้วว่าใส่ก็ได้หมู นี่เจอหมูแล้ว ว้าว So.